ทำไมนะครับบอนชนิดนี้นะครับ ราคาถึงตกเร็วนะครับ สาวกหูช้างด่างเหลืองนะครับ โอ้โห เยอะขนาดนี้นะครับ ต่อไปจะทำยังไงเนี่ย อีกไม่นานจะออกลูกมาอีกนะครับ แล้วจะเอาไปไว้ที่ไหนนะครับอ้าวใครสนใจนะครับ มาที่ร้านนำพลหมูย่างเกาหลีเครือสหพัฒน์แหลมฉบังนะครับ สองร้อยห้าสิบนะครับ สวยที่สุดสองร้อยห้าสิบนะครับ ถูกลงมานะครับ ตามความสวยนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบต่ำสุดนะครับ หากผ่านมาแหลมฉบังนะครับ แวะมาเลยนะครับ มาไม่ถูก ให้ Google พามานะครับ พิมพ์คำว่านำพลหมูย่างเกาหลีนะครับ รับรองว่ามาที่นี่แน่นอนนะครับ หลังเครือสหพัฒน์แหลมฉบังนะครับ ขยายพันธุ์หูช้างด่างเหลืองนะครับ จากต้นแม่อายุได้ปีเศษๆนะครับท่านผู้ชม ทำไมนะครับบอนชนิดนี้นะครับ ราคาถึงตกเร็วนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ว่ามันเยอะแค่ไหนนะครับ นี่ต้นแม่สองต้นนะครับ ได้เท่าไหร่เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ได้หนึ่งโหลนะครับหนึ่งโหลนะครับสิบสองตัวนะครับ ช้างเหลืองนะครับ อันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ชุดแรกออกไปครั้งแล้วนะครับ สิบกว่าต้นเหมือนกันนะครับ โอ้โหเยอะมากนะครับ ถึงว่านะครับ ราคา เขาถึงได้ ร่วงลงมานะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ เป็นเมื่อก่อนปีหกสี่ตอนเดือนตุลาพฤศจิกานะครับ รวยนะครับ ถ้ามีขนาดนี้นะ ต้นที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ช้างเหลืองด่างเหลืองเท่านั้นนะครับ โอ้ซื้อกันต้นละสองหมื่นกว่าเลยนะ ถ้าขนาดนี้นะครับ ฮับฮับนี่ ยิ่งราคายิ่งสวย ยิ่งแพงนะครับ ยิ่งสวยยิ่งแพง นี่นะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมนะครับ ราคาถึงตกเร็วมากนะครับ ตอนนี้นะครับ จะสวยแค่ไหนนะครับ สวยด่างฮาร์ป ไม่ฮาร์ปนะครับ นี่นะครับขณะนี้ก็สวยแล้วนะช้างเหลืองนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ตอนนี้นะครับ ราคานะครับนี่นะครับ ราคาอยู่ที่เจ็ดแปดร้อยนะครับ ที่ผมเห็นขายตาม กลุ่ม หูช้างด่างเหลืองหูช้างด่างขาวนะครับ หากท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ อยากได้นะครับ หากเจอคลิปนี้นะครับ หากผ่านมาเครือสหพัฒน์แหลมฉบังนะครับ มาเอาไปเลยนะครับ ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ขอแค่ ค่าปุ๋ยนะครับ แล้วก็ ค่าดูแลไว้ นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ อยากได้ต้นไหนนะครับ มาเลือกเอาได้เลยนะครับ สวยหน่อยนะครับ ราคาก็จะ สองร้อยห้าสิบนะครับ สวยรองลงมานะครับ ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ สวย ราคานะครับลด ตาม ความสวยลงมานะครับ หากท่านไหนต้องการนะครับ แวะเครือสหพัฒน์นะครับ ให้ Google พามานะครับที่ ร้านนำพลหมูย่างเกาหลีนะครับ รับรองได้แน่นอนนะครับราคานี้เลยนะครับ สองร้อยห้าสิบนะครับสวยที่สุดนะครับสวยที่สุดสองร้อยห้าสิบ สวยรองลงมานะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ต้นแม่เขานะครับอันนี้นะครับ ดูต้นแม่นะครับ สมบูรณ์นะครับ ไข่นี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมไม่ลื้อนะครับ แต่ได้ไข่ติดมาสองสี่ห้าใบนะครับ นี่นะครับต้นนี้โยกเลย เอาลูกออกหมด เดี๋ยวต้อง ปรับจัดทรงใหม่นะครับ สวยนะครับหากใคร สนใจนะครับอยากเลี้ยงอะโลคาเซียนะครับ ราคาถูกๆนะครับ มาเอาได้เลยนะครับรอบที่แล้วไม่ได้ขายนะครับแจกฟรีนะครับสิบกว่าต้นนะครับ เป็นไงกันครับ หายสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าหูช้างด่างเหลืองหูช้างด่างขาวหรือว่าต้นไม้ทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ทำไมถึงราคาตกร่วงลงเร็วมากนะครับ ก็คือปริมาณ ใช่ไหม ปริมาณเยอะนะครับราคาก็ต่ำลงนะครับ เมื่อก่อนหากันวุ่นวายมาเลยนะครับโอ้โห ต้นละสองสามหมื่นต้นละเจ็ดหมื่นบางคนยังซื้อมาเลยนะครับมาทำต้นแม่นะครับ โชคดี ที่ผมซื้อตอนนั้นนะครับไข่สองใบสามพันนะครับผมได้ไข่มาสองใบสามพันก็ยังหนักอยู่นะ ตอนปลายเดือน ธันวาคมปีหกสี่นะครับที่ผมได้มานะครับก่อนหน้านั้นเดือนสองเดือนนี่ใบละสามพันนะครับ โอ้โหเกือบนะครับเกือบไปแล้วนะครับ เกือบจำทุนไม่ไม่เจอนะครับ หายสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมถึงราคา ต่ำลงเร็วมากนะครับ ก็ตามตลาดนะครับตอนนี้ก็ราคาต่ำลงนะครับทุกคนหาซื้อได้นะครับ อย่างผมขายอยู่ที่บ้านก็ไม่ได้อะไรมากมายก็สองร้อยห้าสิบแล้วก็ความสวยต่ำลงมานะครับก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ หากใครสนใจก็นำพลหมูย่างเกาหลีเครือสหพันธ์แหลมฉบังนะครับ หากสนใจนะครับผ่านมา แวะมาได้เลยนะครับไม่แน่นะครับบางทีบางทีนะ บางทีถ้ามาไกลนะผมให้ฟรีเลยนะจะบอกให้นะครับไม่ได้ขายทุกต้นนะครับถูกใจให้ฟรีไปเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ